แหล่งหา FWB ONS หลายๆคนตอนนี้คงจะได้ยินคำเนี้ยบ่อยกันมากๆ เป้าหมายของสองคำเนี้ยก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ ของสำหรับคนไทยเนี่ยคงไม่ต่างกันมาก หรือถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายมาพูดให้ฟังในอีกคลิปถัดไป คลิปเนี่ยผมจะมาชี้แหล่งการหา FWB หรือ ONS กันก่อน ว่ามีที่ไหนบ้าง พวกคุณลองทายกันดูสิว่ามีที่ไหนบ้าง โอเค เฉลย อันนี้คือเป็นอันดับในใจของผมเองนะครับ อันดับสามเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะนึกถึงอันเนี้ยเป็นอันดับแรกๆ แต่ของผมที่ผมให้มันอยู่ในอันดับสามเนี่ย ในใจผม เพราะผมคิดว่าโอกาสมันค่อนข้างยากนะฮะ อันนี้ก็คือแอปทิน ไอ้ที่มันเป็นลูกไฟสีแดงๆเนี่ย อ่ะ มีใครให้อันเนี้ยคิดอันเนี้ยมาก่อนเลยอันดับหนึ่งบ้าง แต่ของผมเนี่ยผมขอสักอันดับสามแล้วกัน ถ้าคุณเข้าไปเล่นเลยจริงๆเนี่ย คุณจะเห็นบ่อยมากๆ คนจะเขียนว่า no ONS no FWB แต่คุณเชื่อผมเถอะ คนที่เขียนแบบเนี้ย ผมได้มานักต่อนักแล้ว ถ้าคุณเข้าหาเขาอย่างถูกวิธี แต่ต้องถูกวิธีนะ ส่วนโอกาสได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของคุณในนั้นเอง ผมเลยให้แอปตัวเนี้ยมันอยู่ในอันดับที่สามสำหรับผม เพราะกว่าจะแมทเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากมากๆ โอเค อันดับสอง ใครคิดออกไหมครับว่าอันดับสองคืออะไร ตึ๊ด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  โอเค อันดับสอง ผมให้ ไลน์ OpenChat อันเนี้ยหลายๆคนยังไม่รู้ หรือหลายๆคนอาจรู้แล้ว แต่ถ้าคุณเข้าให้ถูกกลุ่มเนี่ย แต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีเป็นพันๆคนเลยนะ ถ้าคุณเขียนโปรไฟล์ เขียนอธิบาย ตัวคุณเองให้ดีๆเนี่ย โอกาสได้ ผมว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วส่วนอันดับหนึ่งในใจของผมเลย ผมคิดว่าทุกคนคงอาจจะตอบถูก นั่นก็คือ X เพราะว่าใน X เนี่ย ถ้าคุณ search hashtag เนี่ย คุณจะเห็นมันขึ้นเรียงกันมาแบบปุ๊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 บเป็นตับเลยนะฮะ วิธีหาก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะ วิธีหาใน X เนี่ย คุณลองดูแต่ละคนเนี่ย เขาจะเขียนอยู่แล้วว่าเขาจะบอกอะไรอะไรอะไรบ้างที่สเปคที่เขาชอบตามที่เขาแบบปักหมุดด้านบนๆนะฮะ แล้วก็ใน X เนี่ยที่ผมจัดให้มันอันดับหนึ่งเนี่ย เพราะว่าส่วนมากแล้วฮะ ในนั้นที่ผมเจอนะ เขาจะไม่ค่อยดูหน้าตากันนะฮะ ผมเลยจัดว่าโอเค ได้ง่ายมากนะฮะ แต่สิ่งที่เขาจะดูก่อนก็คือ คำแนะนำของคุณ คำอธิบายโปรไฟล์ของคุณ นะฮะว่าคุณเขียนอธิบายยังไง จากนั้นเนี่ย อ่ะโอเค หน้าตาค่อยมา แต่สิ่งโดยที่ผมเจอมาตลอดเนี่ยส่วนมากแล้ว ถ้าเกิดเราแนะนำดี เราพูดจาดี โอกาสนัดเราก็จะเยอะกว่าในแอปอันดับ สาม อันดับ สอง ที่ผมจัด ผมก็เลยจะจัดให้ใน X เนี่ย เป็นอันดับหนึ่งเลย ที่เป็นแหล่งหา FWB หรือ ONS แต่ แต่นะครับ ใน X เนี่ย เนื่องจากว่ามันเข้าถึงง่าย เพราะฉะนั้น ผมแนะนำเลยต่อให้โปรไฟล์แบบ เป็นแสนเป็นล้าน sub เป็นล้านนี่พูดเวอร์ไป เอาซักเป็นแบบเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วกัน มันก็จะมีพวกที่ว่าทำโปรไฟล์หลอกเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า คุณคุยกับเขาจริง แล้วเขาชอบคุณจริง นะฮะ อย่านะครับ อย่าโดนหลอกให้โอนเงินก่อน เพราะมีคนโดนมาแล้ว เยอะมากๆกับไอ้พวกโปรไฟล์หลอกที่ว่าแบบเป็นหมื่นเป็นแสนฟออะไรเงี้ย มันมีนะฮะ เพราะฉะนั้น นะฮะ อย่าโอนเงินก่อนถ้าเขาชอบคุณจริงๆนะฮะ ส่วนเทคนิคที่เหลือ ก็ขึ้นอยู่กับคุณและว่าคุณจะมีเทคนิคการคุยเนี่ย แบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงลึกให้ ในแต่ละแอปเนี่ยว่ามีวิธีการคุย มีวิธีการเข้าหาอย่างไร นะครับ